สวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกสวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะฮะมาชมดอกมะม่วงนะฮะที่กำลังบานเลยนะครับผมนะฮะที่ทำการเปิดตาดอกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับตอนนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองผมนะฮะตอนนี้กำลังบานขึ้นเม็ดนะครับเพื่อนๆนี่ฮะประมาณนี้เลยนะฮะผมพาเพื่อนมาชมนะฮะ ก็ เช้านะครับฉีดยาไปแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ กำลังขึ้นเม็ดเลยนะฮะดอกฟูฟูนะครับดอกฟูฟู นะฮะสวยงามนะครับเพื่อนๆนะฮะ ช่วงนี้โชคดีหน่อยนะครับฝนเว้นช่วงให้นะฮะ นี่เลยนะ กำลังขึ้นเม็ดดีๆเลยนะครับ นี่ฮะ ประมาณนะวิวบรรยากาศยามเย็นๆนะฮะ วันนี้ก็มาฉีดยาอีกแปลงหนึ่งนะฮะนี่เลย นะฮะ ก็ขั้นตอนนี้ผมก็นะครับเน้นเชื้อรานะครับ นะฮะเน้นเชื้อราแล้วก็บวก โบรอนนะครับเสริมไปนะครับผมนี่ฮะเชื้อราก็จะเป็นราผงนะครับเพื่อนๆนะ ช่วงนี้นะช่วงเช้าๆนะครับ อ่ะโอเคบรรยากาศดีๆครับนะที่สวนผมนะ นี่เลยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ นี่ฮะ กับบรรยากาศ สวนมะม่วงน้องยิมีมนะฮะ มะม่วงกำลังจะบานนะฮะ บานขึ้นเม็ดนะฮะบางช่อก็ นะเป็น ดอกสะเดานะครับหรือว่าก้างปลานะครับมันค่อยๆทยอยออกนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ มาชมสวนกันนะฮะ อ่านี่ฮะ บางช่อก็บานให้เห็นขึ้นเม็ดเล็กๆแล้วนะฮะนี่เลยนะฮะ นี่ฮะ มะม่วงอายุ แปดเก้า ปีนะครับ นะฮะ กำลังเริ่มทำเลยนะฮะปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตเต็มที่เลยนะครับ ปีนี้ก็ดอกฟูๆนะครับเนี่ยฮะฟูๆโอเค นะครับนี่ฮะ ก็หวังว่านะครับ พายุจ่ามีที่จะเข้ามาอย่าอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ให้น้องเขา ขึ้นเม็ดนะครับผสมเกสรอะไรเรียบร้อยก่อนนะฮะอย่ามีผลกระทบอะไรเลยนะครับพูดง่ายๆดีกว่านะอย่าเพิ่งมานะครับ น่าจะเข้าหนาวได้แล้วนะครับนี่ฮะ ดอกฟูๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะ ก็ยังไงก็ จะคอยอัปเดตนะฮะ ไม่ว่าจะสวนไหนแปลงไหนนะครับผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอยู่กันเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ สวนมะม่วงผม ก็ ช่วงนี้ก็จะมี อ่าเด่นๆเลยคือน้ำดอกไม้สีทองนะครับตอนนี้ นะ อ่านี่ฮะ กำลังขึ้นเลยนะฮะขึ้นเม็ด บานๆนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยฮะเดี๋ยวเม็ดเขาเด่นๆแล้วนะครับ แต่ผมก็จะมาอัปเดตกันอ่า ให้อยู่เรื่อยๆนะครับนี่ฮะ โอเคก็เพื่อนๆนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะและเป็นกำลังใจให้ สวนมะม่วงน้องอิมกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ